สวัสดีครับ วันนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่จังหวัดนครนายกนะครับผม พร้อมแล้วเราเดินทางกันเลย ระหว่างเดินทางนะครับ เราก็มาเจอกับร้านริมบัวนะครับผม เป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับ ที่อยู่ห่างจากถนนประมาณ 50 เมตร ข้างในก็จะมีสวนบัวนะครับ มีเครื่องดื่ม มีอาหารให้พักผ่อนหย่อนใจนะครับ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ทางที่จะไปจังหวัดนครนายก ก็จะมีป้ายบอกตลอดทางนะครับผม และนี่ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆนะครับ สำหรับสาวๆที่อยากมีรูปไปเช็คอิน เมื่อพร้อมแล้วเราก็ลุยกันเลยครับ เราเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ใช้ระยะเวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ในระยะทาง 80 กว่าโล ขับมาด้วยจักรยานยนต์นะครับ เดินทางด้วยจักรยานยนต์ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอนะครับ พอเรามาถึงทางเข้า เราก็จะพบกับธรรมชาติ ป่าไม้ ภูเขา และอากาศที่สดชื่นนะครับ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดแบบนี้จริงๆเลย
สวัสดีครับพบกับรายการผิวน้ำตลอดออนทัวร์ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ นี่
เขาใหญ่
น้ำตกสาลิกาครับผม ว้าว ข้างในจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Okay.
พอเราเดินเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะมีรีสอร์ทให้เราสามารถนอนค้างคืนได้ ถ้าใครที่ไม่สะดวกจะมากางเต็นท์นะครับ ก็ลองติดต่อพี่ๆเขาดูนะครับว่าราคายังไง พอเราเข้ามาถึงข้างในนะครับ เราก็ต้องมาเสียค่าธรรมเนียมก่อนนะ ราคาผู้ใหญ่จะอยู่ที่ท่านละ 40 บาทนะครับ เรามา2คนเราก็เสียไป 80 บาทนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงรักษาสถานที่นะครับผม เมื่อเราชำระค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปข้างในกันได้เลยครับผม ข้างในก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำสาธารณะสำหรับเปลี่ยนชุด หรือใครที่อยากจะปลดทุกข์ปลดหนักปลดเบานะครับ ก็สามารถใช้บริการได้เลย ไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆเพิ่มอีกแล้วนะครับ บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นเลยแหละครับ อากาศถือว่าโอเคนะ ไม่ร้อนเกินไป แล้วเราก็ต้องเดินทางขึ้นบันไดนะครับ เพื่อไปยังจุดชมวิวของน้ำตกนะครับผม ทางค่อนข้างจะลาดชันนะครับ แต่ก็มีบันไดไว้ให้สำหรับเดิน โอ้โห บอกเลยว่าปวดขากันเลยทีเดียวครับ และในที่สุดเราก็เดินมาถึงจุดสูงสุดของน้ำตกสาริกากันแล้วครับผม
และนี่ก็เป็นขาลงนะครับโอ้โหขาลงจริงๆนู่นถึงข้างล่างนู่นเลย ไปครับ สู้ๆขาลงไม่ค่อยเท่าไหร่ครับขาขึ้นนี่โอ้โหปวดขา คนแก่นี่หมดสิทธิ์ขึ้นเลยถ้าไม่แข็งแรงพอนะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างเลยครับผม
และเมื่อเราพักผ่อนหย่อนใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางเข้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นที่สุดท้าย ก่อนจะจบทริปในวันนี้นะครับ และในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงยังสันเขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับผม แล้วก็มาถึงชั่วโมงสุดท้ายที่เราจะได้มาพักผ่อนหย่อนใจในจังหวัดนครนายกแห่งนี้ เห็นเด็กๆเล่นน้ำแบบนี้แล้วอดคิดถึงบ้านไม่ได้เลยครับผม และมาถึงเวลาที่เราจะต้องโบกมือลายังสถานที่แห่งนี้ เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายก หวังว่าครั้งหน้าเราจะได้มาเที่ยวที่นี่อีก และอีกหลาย ๆ ที่ในจังหวัดนี้ ก่อนกลับเราก็ต้องมาฝากท้องกันที่นี่ครับ บะหมี่โหน่งชะชะช่า บะหมี่เกี๊ยวชื่อดังแห่งจังหวัดนครนายก และเป็นดาราชื่อดังที่ใครๆก็รู้จักกันทั่วประเทศไทยครับผม
สวัสดีครับ
ฝากร้านพิกัดร้านหน่อยค่ะ
อ๋อพิกัดร้านนะฮะเข้าไปดูเลยฮะใกล้ๆเลยฮะมานครนายกก็เจอแล้วครับ ขอบคุณครับ มีใครปล่อยเงินกู้ไหมเพื่อนๆอะไรอย่างนี้
หนูนี่แหละปล่อยเอง
อ้าว
หนูปล่อยเอง
เจอตัวแล้ว
ภายในร้านก็จะตกแต่งไปด้วยของสะสมที่พี่โหน่งเขาชอบนะครับ ก็จะมีของเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนของเก่านะครับ หรือว่าของที่ระลึกต่างๆที่พี่แกได้สะสมไว้นะครับ เมนูก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ ข้าว น้ำ และของว่างอีกเยอะแยะเลยครับผม และผมขอตัวไปเติมพลังก่อนนะครับ วันนี้ขับรถมาทั้งวัน เหนื่อยมากๆ เย็นนี้ก็เลยจัดไปเลย2ชามครับผม พอได้ชิมคำแรก โอ้โห อร่อยสุดๆไปเลย ไม่เหมือนกับที่เขาแซวไว้นะครับ เส้นมีความเหนียวนุ่มกำลังดี น้ำซอสมีความกลมกล่อม ออกไปทางหวานนิดนึง แต่ก็ถือว่ารสชาติดีเลยทีเดียวครับผม มาต่อกันชามที่2ครับ บอกแล้วว่าวันนี้ขับรถเหนื่อยมากๆ ก็เลยขอเติมพลังแบบจุกๆไปเลย และก็เดินทางมาถึงชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่เราจะเดินทางกลับ เราก็มาแวะซื้อของฝาก เตรียมตัวกลับกรุงเทพกันเลยครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ปิดทริปนครนายกกัน เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ก่อนจะกลับเนี่ย เราฝากทองไว้ที่ร้านบะหมี่โหน่งนะครับ ร้านของพี่โหน่งชาชาชานะครับผม ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะได้นะครับ
Okay.
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนนะครับ ฟิวน้ำตลอดออนทัวร์นะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็มาดูว่า คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ